เด็กจิ๋วคะ
อ่ะ อะไรมาคะแคมูน
วันนี้มีของมาฝากค่ะ ดูสิคะคืออะไร
อ๋อไอติมลูกมิวขอบคุณค่ะแคมูนอย่าลืมนะคะแคมูนเด็กจิ๋วชอบกินไอติมลูกมิวมากเลยค่ะ นี่เด็กจิ๋วจะแกะเลยนะคะ
แกะดูเลย
อ่ะ เออ แคมูนคะ ไอติมหายไปไหนอะคะ
อะไร ไม่ได้เป็นไอติมค่ะนี่วันนี้ที่คุณแม่เอามาคือ
น้ำแข็งแห้ง
น้ำแข็งแห้งค่ะ ไม่ได้เอาอย่าหน้ามาจ่อนะคะ
จะเอามาทำอะไรคะ
เพราะว่าอันนี้มันระเหยออกมาเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ
ระเหิดระเหิด
ฮะฮะฮะ
อ๋อระเหิดระเหิดคุณแม่จะบอกว่าอันนี้มันเป็นคาร์บอนไดออกไซด์เด็กๆเล่น แล้วมันเย็นแล้วมันดูดมือด้วย เด็กๆจะเล่นน่ะ ต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแลนะคะ เล่นเองไม่ได้ วันนี้เราไปเกษตรแฟร์มาไปซื้อไอติมอึ้มมิวหนึ่งแถมหนึ่งแล้วเขาให้น้ำแข็งแห้งมา แล้วว่าจะเอามาเล่นดีกว่า จะได้ไม่ต้องทิ้งดีไหม
อ้าวเล่นอะไรคะแคมูน
อ้าววันนั้นน้องพิมพ์คุณแม่เห็นน้องพิมพ์เล่นไอ้อะไรนะคะภูเขาไฟ เบกกิ้งโซดากับน้ำส้มสายชูอ่ะเป็นแก๊สแล้วก็เป่าลูกโป่งสลามใช่ไหมคะ ใช่ปะที่เล่นกับป๊าป๊าคุณแม่ดูในคลิปวันนั้นคุณแม่ไม่อยู่
โอ้ใช่ใช่ค่ะอ้าวแคมูนค่ะ
วันนี้วันนี้คุณแม่เลยขอเล่นบ้างใช้อันนี้เป็นแก๊สออกมาใช่ไหมแล้วก็ใส่สลามเดี๋ยวดูซิมันจะเป่าลูกโป่งได้ไหม
อืม แคมูนเดี๋ยวกันค่ะเด็กจิ๋วรู้แล้วเราสามารถจะจับมันนี้ได้แต่เราต้องนี่
อะไรคะ
เราน้ำโค้กของเรา
อ่ายังอยู่สลามน้ำโค้กนี่
นี่
คุ้มมากๆเลยนะคะทำเป็นสลามใส่ลุงตอนแรกเอามาเป็นสลามน้ำโค้กเอามาเป็นใส่ขวดโค้กเอามาเป็นใส่กระป๋องโค้กแล้วยังจะเอามาทำเป่าลูกโป่งอีกโอ้โหคุ้มสุดๆเลยค่ะเป็นสลามที่ทำจากน้ำยาของป๊าพายเดี๋ยวนะคะ
เดินออกมาเลยนะคะ
เราต้องเอาน้ำมาก่อนค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เพราะว่าพอเราเอาน้ำแข็งแห้งเนี่ยใส่ลงไปในน้ำใช่ไหมคะมันก็จะขึ้นเป็นปุ๊บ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 เป็น ก๊าซขึ้นมาเดี๋ยวเราก็เอานี้หุ้มแล้วดูดิมันจะเป่าไหม
เจ๋งมากเลยคุณผู้ชม
น้องพิมพ์ว่ามันจะเป่าไหมคะ
เป่าค่ะเฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
อ่า ตื่นเต้นแม่ก็ตื่นเต้นเราไม่เคยทำจะได้ไหมคะลองดูค่ะเอาช้อนใส่
ดี
โอ้ตายแล้วค่ะอุ้ยน้องพิมพ์ เอาเยอะๆเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะสลามสลามมาเร็วอ๋อเดี๋ยวปิดก่อนเว้ยปิดก่อนค่ะ นี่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 เดี๋ยวคุณแม่เป็นคนขึงเองขึงขึง ทำแบนๆเนาะทำแบนๆเดี๋ยวก่อนนะมันติดมือคุณแม่ทำไงดีฮะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งค่ะคุณ dry ice ค่ะ โอ้ ระวังมันแตกโค้ใส่หน้านะพิมพ์โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่ดันขยับมือโอ้เดี๋ยวมันมาป่องข้างนี้ค่ะป๊าป๊าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่ลองใหม่ก่อนไปใช่ไหมคะมันเดือดมากเลย สงสัยคุณแม่จะใส่เยอะไปลูก
เด็กจิ๋ว ลองจับไป
นี่ นี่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 ป้าป้า เย็นเจี๊ยบเลย Prim Prim ลองจับดูดิเย็นไหมไม่ใช่จับตรงป่องๆอ่ะ
ไหน
เย็นไหม เอาติดมือเลยคราวนี้
เย็น
อืม เข้าหน้าหน้าคุณแม่ได้แต่คาร์บอนไดออกไซด์ลูก อ่ะเอาอีกรอบนะลูก
ว้าวแค่มูเต็งสุดยอดเลยค่ะ
โอ้ มันเป็นไอสีขาวเลยอ่ะ
โอ้
ว้าวอ้าวรั่วเลยพิมพ์
เย็น
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คิดจัดคิดจัด เพื่อนๆระวังค่ะ dry ice อันตรายจริงๆ
อืมจริงๆคือถ้าเราอยู่ที่โล่งๆแล้วมันมี dry ice เหมือนแบบเวลาเขาเล่นคอนเสิร์ตหรืออะไรอย่างเงี้ยโล่งๆอ่ะแล้วมันมาแป๊บเดียวมันก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ถ้าเกิดว่าที่คุณแม่บอกอ่ะอยู่ในที่แคบๆหรืออยู่ในห้องแคบๆแล้วมันอยู่กับ dry ice อย่างเงี้ยอันตราย นี่มันมาทางนี้แล้วก็ป๊าป๊ามันมาทางนี้แล้วก็ อุ้ยมันปุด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 ด้วยดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยดูนี่สิ
งนค่ะ ปุ๊บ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 กระเด็นใหญ่เลยหลบไปไหนแล้ว
กระเด็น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 
เดี๋ยวกันนะคะ คือตอนนี้สลามเราได้เละไปแล้ว <laughs> เย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ
เย็บเลยค่ะ
มันดูดลงมาไม่รู้ทำไง ตอนนี้คือเราไม่ได้ทำอะไรเอาสลามออกแล้วมันก็กลายเป็นอย่างนี้แล้วเพราะว่าสลามเรามันตกลงไปในแก้วแล้ว <laughs> มันเลยกลายเป็นอย่างนี้ไม่รู้จะหยุดยั้งมันยังไงแล้วค่ะ
ก็จิ้มมือไปเลยสิคะ
ได้เราต้องปล่อยให้มันหมดฤทธิ์แล้วหยุดไปเองอะค่ะ มันกระเด็นเต็มบ้านเลยอะ
อย่างนี้สนุกดีนะเนี่ย
สนุกดีสิเละเลยเดี๋ยวใครเก็บคะเนี่ย
แม่
แม่คุณแม่ขอแนะนำนะคะว่าถ้าจะเล่นก็อยู่ในที่โล่งๆหน่อยเนี่ยเปิด
นี่เราเปิดหน้าต่าง
อ่าอยู่ในที่โล่งๆอย่าอยู่ในห้องแคบๆแล้วมีก๊าซอันนี้ออกมานะคะ
โอ้ย
ว้าว
นี่ดูนี่สิท่านผู้ชม
เหมือนอะไรอ่ะแมงกะพรุน เหมือนไหมเหมือนแมงกะพรุนอย่าอย่าเพิ่งไปเจาะเจาะมันนะแม่จะดูว่ามันจะใหญ่โอ้ใหญ่ได้แค่นี้แหละ
มันแมงกะพรุน มันมัน มันแมงกะพรุนที่อยู่ในทะเลเลยอ่ะ
จะดูว่าใหญ่ได้แค่ไหน เออ โอเคอ่ะเย็นมือมากเลยค่ะเดี๋ยวจะต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะและอีกอย่างสลามมันได้ติดมือคุณแม่ไปแล้วจะเอาออกยังไงคะเอาออกไงดีคะลูกวิธีแก้สลามติดมือ
มันเย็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 น ไม่รู้อ่ะ
มีน้ำส้มสายชูอยู่ในบ้านไหมคะ
หมดไปแล้วค่ะเด็กจิ๋วเล่นหมดไปแล้วค่ะ
อ้าว อ๋อมันหยอดมันไม่เล่นภูเขาไฟหมดแล้วนี่ทำไงอ่ะแย่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันปุดๆออกมาข้างๆนี่
แย่แล้วแย่แล้วเอา bye bye กัน bye bye ลากันไปก่อนนะคะ
บ๊ายบา ย อุ้ยนี่มันก็เย็นดีนะเนี่ย
<laughs> ช่วยด้วยช่วยด้วยป๊าป๊าเดี๋ยวเธอมาช่วยเราด้วยนะดูสิ
นอกจากเด็กจิ๋วชิวเอาแล้วไม่มีอีกตั้งสี่ช่องนะคะช่องที่หนึ่งค่ะช่องเด็กจิ๋วนิวทอยค่ะช่องที่สองช่องเด็กจิ๋วแอนด์ดรกอนค่ะช่องที่สามค่ะลิตเติ้ลเชฟค่ะช่องที่สี่ค่ะ Small World นะคะ มีตั้งสี่ช่องนะคะคือน้ำพิมพ์ฝากเพื่อนๆ subscribe ให้ครบทุกช่องเลยนะคะบ๊ายบาย